สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง m ออสซี่ด้วยนะครับเนาะก็นั่นแหละหลังจากที่เราทั้งสองคนนะครับรับรถมาใหม่เนาะเป็นรุ่นเป็น Honda นะครับ ZRV รุ่น Hybrid นะครับเดวิดก็มี plan นะอยากขับรถเที่ยวแถวรัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับก็ขับรถจากเมืองเมลเบิร์นไปที่แมริสวิลล์นะครับประมาณสัก 90 กว่ากิโลนะ ขับประมาณสัก 1 ชั่วโมง 30 นาทีครับ ก็ บรรยากาศวันนั้นก็คือแบบแดดดีนะครับแดดออกเลยแหละผมก็เพิ่งขับนั่นเองนะครับ
Friend. I didn't have that often though. But I like now.
You like it now.
แมริสวิลล์เนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจาก ยาร่าวาเล่นะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับที่นี่เราก็มาพักที่โรงแรม Pepper นะครับในเครือของ Accor นั่นเองนะครับทุกคน เดวิดก็พาทัวร์ห้องนิดหน่อยนะครับ ครั้งนี้ก็คือได้ห้องพักก็คือ เป็น1ห้องนอนนะครับที่สามารถมองเห็นตรงเรียกว่าเทนนิสได้นะครับเป็นเทนนิสเล็กๆเนาะนี่ก็จะมีพวกcomplimentary นะครับที่ทางโรงแรมจัดมาให้เดวิดนะเพราะเดวิดเป็นPlatinum Member นะครับก็มีเครื่องดื่มแล้วก็มีพวก cheese board ต่างๆนะครับ Marysville เนี่ยเราก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่ได้มาที่นี่เนาะ นี่ครับเป็นวิวของเทนนิสตรงนี้ครับ แล้วก็เป็นห้องนอนนะครับของเราทั้งสองคนต้องบอกก่อนนะครับว่าห้องนอนค่อนข้างเล็กนะ แต่ห้องนั่งเล่นอ่ะใหญ่กว่านะครับ โอเคในที่สุดก็พร้อมแล้วนะครับผมกับเดวิดเนี่ยก็ไป จะขับรถไปดูน้ำตกนะครับประมาณสัก5 นาทีนะครับจากตรงนี้เนาะ เดวิดก็แบบยังตื่นเต้นรถใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้เดวิดเป็นคนขับไป ขึ้นเขาไปดูน้ำตก รุ่นนี้นะครับก็สามารถสตาร์ทรถจากโทรศัพท์ได้นะครับเช่นเปิดแอร์เปิดอะไรอย่างเงี้ย ไปครับมาขับรถด้วยกัน
Someone should open the roof.
We're all here.
Turn right onto Pack Road, then turn left onto Falls Road.
Feel like it's electric. I don't think the engine started yet, has it? No, it's the battery drive.
คือต้องบอกก่อนนะครับว่า Marysville เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็คือแถวนี้เคยไฟไหม้นะครับไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ คือแบบไหม้หมดเลยนะครับไฟป่าเนาะแล้วแบบ หมู่บ้านเนี่ยก็จะสร้างใหม่ครับแล้วก็จะมีโรงแรมสร้างใหม่ด้วยแบบว่าทางเทศบาลนะครับก็อยากให้คนมาเที่ยวที่นี่เนาะ ก็เดินไปนี่แหละครับเดินไปเดินออกกำลังกายด้วยนะเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงกว่าๆนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถเดินกลับไปที่หมู่บ้านที่เราพักเนาะก็ประมาณสัก 3.4 กิโลนะครับ เดินลงเขาไปอ่ะ เดวิดก็ถามผมว่าเธอจะเดินไหม <laughs> ผมบอกมาไม่หรอก มาดูน้ำตกดีกว่า โอเคครับทุกคนเนาะก็น้ำตกสวยนะ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เดวิดชี้ไปตรงอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเขาเอาน้ำที่นี่แหละ
Where the town's
ไป ใช้นะครับ สำหรับในหมู่บ้านเนาะ
Nice waterfall. Very nice.
Very nice. Yeah.
ของมาริสวิลนั่นเองนะครับ ก็ สวยครับ ผมก็ให้เดวิดเป็นคนขับรถนะ ผมก็เป็นคนถ่าย เนี่ยครับ เป็นสีขาวนะ ครั้งแรกของเรานะครับที่ ซื้อรถสีขาวนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกสีเทาอะไรอย่างเงี้ยนะ ครับรถ
So we got to the waterfall and back mainly on just electric power.
อันเก่าก็สี เทานะครับ
The engine hardly came on at all.
ของ Mazda เดวิดบอกว่าลงเขา มาก็คือไม่ได้ใช้น้ำมันมากมายนะว่าเป็น
And we got journey, 2.9 litres per 100
ใช้แบตเตอรี่ครับ เห็นไหมเอ่ยว่าแบตเตอรี่เต็มเลย ลงเขาก็รถจะชาร์จแบตนะครับ
Amazing. Okay, I'll
มา ครับมากินชีสด้วยกัน ผมก็เริ่มหิวแล้ว 5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ที่ผับนะครับ ชื่อว่า The Duck Inn นะครับ แล้วก็ผมสั่งเป็นอาหารสไตล์เกาหลีนะ เดวิดก็สั่งเป็นไก่พามานะครับ ก็สั่งผมสั่งกิมจิมาเพิ่มด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็น สไตล์เกาหลี เป็นหมูนะ เนี่ยครับกิมจิ สั่งพิเศษมา อาหารอร่อยทั้งสองคนนะครับ แล้วก็
Okay.
พักที่นี่นะครับก็คือ
Pub food, really.
1 วันนั่นเองครับ
It's okay pub food.
เพราะ ว่าพรุ่งนี้ต้อง
No, you is
You
เดินทางต่อนะไป
pub food. Mine is
enjoyed your Asian.
ที่ ยารา
The
Asian food.
วองกานะครับ
fact you could get rice, you enjoyed in the pub, didn't you?
ก็ รีแลกซ์พักผ่อนนะขอบคุณมากนะครับที่แวะมา
I like rice.
ชมคลิปนี้ของ
I think the chef's Korean.
เราทั้งสองคนนะ
<laughs>
ใน
Anyway,
รัฐวิกตอเรีย
that
ออสเตรเลียนะครับ
was it.
บ๊ายบายครับ
So it's